สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ยังอยู่ในช่วงของการทำกากหมูค่ะ วันนี้ก็ทำไว้อีกรอบไว้ทำน้ำพริกให้ลูกค้าก็เลยถ่ายคลิปมาอีกครั้ง วันนี้จะได้มันหมูที่สวยค่ะ ใช้อยู่สามกิโลกรัมเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เติมเกลือแกงลงไปนิดนึงประมาณหนึ่งส่วนสามช้อนโต๊ะ แล้วก็คนให้ทั่วคลุกเคล้าให้ทั่วทุกชิ้นค่ะ มันหมูวันนี้แม่บ้านยุทีจะ ข้ามขั้นตอนการหั่นนะคะ ซึ่งวันนี้จะทำเป็นชิ้นใหญ่ ชิ้นที่มีความยาวกว่าเดิม มันอยู่ที่ว่าเราจะใช้ทำอะไรนะคะ วันนี้ก็ทั้งจะทำเป็นหมูกรอบเอาไว้เพื่อ ให้ให้ลูกๆกินแล้วก็เอาไว้ทำคลิปอาหารได้ค่ะ นี่ก็พอเราทิ้งระยะไปนะคะ หมูเริ่ม สุกด้วยความร้อนของไฟ ก็จะมีน้ำมันออกมาแบบนี้แม่บ้านทีไม่ได้เติมน้ำนะคะ เติมเกลือลงไปแล้วก็เคี่ยวเคี่ยวไปเรื่อยๆแต่การเติมเกลือแกงนั่นก็เป็นตัวช่วยทำให้น้ำมันไม่กระเด็นค่ะ ที่แม่บ้านทีใช้ฝาหม้อมาปิดเอาไว้นั่นก็คือช่วยให้มันเกิดความร้อนระอุอยู่ เพื่อที่จะได้สุกไวขึ้นทำให้ เกิดน้ำมันออกมาไวขึ้นนี่ก็เริ่มออกมาเยอะแล้วค่ะ พอเราทิ้งระยะไปนะคะ แต่ก็ต้องใช้ตะหลิวคนเรื่อยๆ ก็จะแข็งแบบนี้เลยค่ะ มันที่เยอะๆที่เป็นส่วนของมันละลายไปเป็น น้ำมันก็จะไปติดกับส่วนที่เป็นหนัง หนังนี่จะแข็งมาก ซึ่งถ้าเพื่อนๆทานใน ระยะแรกนะคะ นี่แบบนี้ ถ้าเอาไปทานนี่ก็คือฟันหักได้เลยค่ะ แข็งมาก ถ้าอย่างนี้คือใช้ได้แล้วค่ะ เพื่อนๆจะ แช่เอาไว้ในกระทะนี้เลย ใช้ฝาหม้อปิดเอาไว้แล้วรอให้เย็นก็ได้ แต่ว่าแม่บ้านยุทีจะ ใช้วิธีรัดให้นะคะ นี่ก็คือ ต้องให้เย็นตัวลงในระดับหนึ่งก่อนนะคะ ตักใส่หม้อเล็กๆ แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็น นี่แช่ได้พักเดียวค่ะ ก็จะเย็นจน น้ำมันกลายเป็นไขสีขาวๆนี่ก็คือน้ำมันนะคะ ส่วนที่เป็นน้ำมันหมู แล้วก็เอามาตักใส่ใน กระทะใหม่อีกครั้ง เพื่อที่จะทำการทอดอีกรอบค่ะ ทอดโดยไฟที่ใช้ก็เหมือนเดิมใช้ไฟร้อนปานกลางเช่นเดิมค่ะ เหมือนกับรอบแรกเลย เปิดไฟร้อนปานกลาง ไม่ต้องให้ร้อนมากนะคะ ถ้าร้อนมากเดี๋ยวไหม้ ก็ พอเราเปิดไประยะหนึ่ง น้ำมันที่จับเป็นไขก็จะละลาย ออกมาเป็นน้ำมัน ความร้อนก็เริ่มเกิดใหม่ มันเหมือนเป็นการอัดตัวจากความเย็นนะคะ จากที่มันแข็งแข็งเย็นๆแล้วก็มาโดนความร้อนใหม่แล้วเกิดการพองตัวขึ้นจะเป็นประมาณนั้น ถ้าจะใช้วิธีการทอดรอบเดียวก็ได้แม่บ้านยูทีเคยทำคลิปแต่ว่า จะไม่เป็นแบบนี้จะไม่ค่อยพองค่ะ ได้แต่ว่าก็คือจะกรอบแต่ว่าถ้าทอดทิ้งระยะไป นานๆไม่ค่อยพองแล้วก็ จะไม่สู้ทำแบบสองรอบแบบนี้ สองรอบก็คือปล่อยให้เย็นตัวลงเย็นสนิทเลยนะคะแล้วค่อยมาทอดใหม่อย่างนี้จะแตกพองดี พองสวยทุกชิ้นแล้วก็กรอบกรอบมากๆเลย ลองทำดูหลายครั้งนะคะ นี่ก็เริ่มแตกปะแปะปะแปะเสียงก็จะดัง มันหมูที่เราเก็บไว้รอบแรกเนี่ยจะเป็นหนังแข็งๆมันแข็งๆนี่ แข็งมากแข็ง แข็งจน เคาะดูใช้ตะหลิวเคาะดูจะดังก้องแก้งก้องแก้งเลยค่ะ พอเราเอามาทอดใหม่แบบเนี้ยมันก็จะค่อยๆแตกค่อยๆพอง ฟูขึ้นมาค่ะ ร้านที่เขาทำขายแม่บางทีก็เดาเอาว่าเขาคงจะทำประมาณนี้คือทำข้ามคืนไปเขาอาจจะไม่ได้แช่ตู้เย็นหรอกเพราะว่าเขามีระยะเวลาเขาทำนะทำเยอะนะคะ นี่เราทำแค่ภายในวันเดียวเราไม่ได้ข้ามวันข้ามคืน เราก็ใช้วิธีแช่ตู้เย็นเพื่อช่วยให้มันเย็นตัวลงไว นี่ก็เริ่มพองแล้วแต่ว่าต้องสังเกตดูนะคะถ้าเริ่มแตกพองอย่างนี้ เปลี่ยนสีนะคะ กากหมูเริ่มเปลี่ยนสี พองออกมาทุกๆชิ้นแบบนี้ก็ใช้กระชอนตักออกใส่ภาชนะใส่ชามผสมเอาไปวางไว้ เราไปวางไว้เนี่ยความร้อนยังมีนะคะก็จะยังมีเสียงดังปะแปะปะแปะคือยังมีความคือทำงานในเรื่องของความร้อนอยู่ว่าจะแตกไปเรื่อยๆ ถ้าเราทิ้งไว้นานมากไม่ได้ค่ะมันขม มันจะมันเลยไปไม่ได้ถ้าเลยไปเยอะนี่มันขมได้ค่ะ มันบางคนกลัวจะ กลัวว่าเอามากินแล้วเอามาทานแล้วมันจะไม่กรอบไม่ต้องห่วงมันกรอบ เนี่ยประมาณนี้คือใช้ได้ ใช้กระชอนตักออกไปไว้ใส่ภาชนะถ้าเพื่อนๆจะเอาไปทานนะคะเอาไปกินเอาไปทาน แบบไม่ต้อง เอาไปเป็นส่วนประกอบของอาหารอย่างอื่นก็อาจจะปรุง ใส่เป็นผงรสดีหมูนะคะโรยลงไปสักนิดหน่อย โรยแล้วก็คลุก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 อันนั้นก็ก็คือเหมือนกับร้านก็ทำขายนะคะก็จะเป็นประมาณนั้นก็จะได้เหมือนที่ร้านก็ทำมาขายให้เราเลย นี่ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วและถ้าเย็นตัวลงแล้วเพื่อนๆตักใส่ ในถุงหรือว่าใส่ในกระปุกนะคะไปแช่ตู้เย็นเอาไว้ให้ได้ความเย็นของตู้เย็นอีกทีหนึ่งนี้เอามากินใหม่ตอนเช้าเนี่ยยิ่งกรอบค่ะกรอบมากกรอบแล้วก็หอม จะมีกลิ่นหอมข้อดีของการทำเองก็คือมันจะได้กลิ่นน้ำหอมทั้งความกรอบแล้วก็กลิ่นน้ำหอมแล้วก็กรอบได้นานถ้าเราทำในลักษณะนี้เราทำแบบขั้นตอนนี้เลยค่ะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะวิธีทำกากหมูง่ายๆทำเองง่ายๆเลยตามนี้ก็จะได้ทั้งน้ำมันแล้วก็กากหมูทานเองใหม่ๆถ้าว่าถามว่าได้เยอะไหมได้ไม่เยอะถ้าเราเทียบกับเราซื้อเขาเนี่ยเขาขายไม่แพงนะคะ เราทำก็จะได้ประมาณนี้ข้อดีคือได้น้ำมันมาด้วยเป็นของแถม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิป ของช่องแม่บ้านยุคไอทีด้วยนะคะ วันนี้ยังอยู่ในโหมดของการทำงานทำน้ำพริกก็เลยถ่ายมาฝากแต่วันนี้วางให้เต็มจอจะได้เห็นชัดๆขึ้นนะคะ เพื่อนชอบทานกากหมูก็ลองทำเองดูค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามชมขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง เจอกันใหม่ ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ